โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
อุ้ยอะไร
อุ้ย ผี มีอะไรสูตรอะ แล้วใครเอารถมาเกินเนี่ย
ผีอะไรอะ
ผีเหมือนเป็นตุ๊กตาเสื้อเหลือง
ดำๆ ของฮาเป็นตัวดำๆ
ที่มันไล่ฟันอะบิว ที่มันไล่ฟันอะ
เฮ้ย แล้วใครมากำกูเนี่ย อ้าว บอก กูจะตายย้อนไป
มันไปแล้ว มันไปแล้ว เผื่อมีคนสนใจ
ฮัลโหล
ฮัลโหล โยโย
ขอโทษเลย
อะไรวะเนี่ย โอ้ มันพูดเนี่ย
เอาคืออะไรเหรอ บอกเลย
ของดี
ดวงดีจัดเลย
<laughs>
เต็มเลย
วาง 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 ไอ้หำ
โอ้ ฝั่งนู้นเลย
เอามานอน เอามานอน พอแล้ว เอามานอน
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มีเจอกัน มีเจอกัน มีเจอกัน